ครับ หัว เอาอย่าง ฟาร์มงัว ฟาร์มงัวอันบ้านวายลืมครับ งัวพันธุ์เนี่ยหรืองัวพันธุ์อย่างไรเติม
มาเอาลูกมันเนี่ย
โอ้งัวพันธุ์เนื้อ คุณ
โอ้ เอาลูกนะ
นี่ครับมาเอาหญ้าให้งัวมาเลย
อืม นี่ได้
นี่ครับ มาเอาหญ้าไปงัวเบิ่งงัวที่หลายตัวบ่ กำลังเริ่ม
โอเคโอเค ว่า
เบิ่งเอาเพิ่นเลี้ยงงัวเป็น เพิ่นรวมกลุ่มกันเลี้ยงงัวคอกโดยบ่ต้องเอาออกไปเลี้ยงแต่เพิ่นเจ้าหญ้ามาให้กิน เป็นพวกหญ้าตีนกับแจ้พวกหญ้า หวาน นะครับ มาเพิ่น
เดี๋ยวจะพาออกไปเบิ่ง้
โอ น โอ้หน่อยๆครับเนี่ย อัน
นี่ นี่ของเจ้าของตามตัวเลี้ยงกันกับ้ตัวเขา
นี่ครับ โอ นี่นี่ครับเพิ่นที่เขียนชื่อไว้ว่างัวไผ่งัวไผ่บ่ได้อะ นี่ครับเพิ่นที่เขียนไว้ว่างัวผู้ใดผู้ใดเพิ่นที่เขียนชื่อไว้ นี่ครับ บ้านเฮาเอิ้นงัว
มิลลี่มาแม่มิลลี่
บ้านเฮาเอิ้นงัวพันธุ์เนี่ยครับ วัวพันธุ์เนื้อ นี่ครับมันถ่ากินเนี่ย ของแต่ละเจ้า เพิ่นก็มาเอาหญ้าให้ กิน โอ้เพิ่นเลี้ยงเป็นกลุ่ม เพิ่นครับเพิ่นล่ะ มีคนเฝ้าพร้อมนอนเฝ้าเลยครับ คุณ ไง นั่น
สามสิบตัว
สามสิบตัวสั้นปานสามสิบตัวตัวละ โอ้ นี่ครับมีสุก สีขาวก็มี สีแดงก็มีนี่ครับโง่ นี่ซาโลเล่ครับบางทรงนะซาโลเล่ครับสีเนี่ย บ้านเขาก็คุณเอาละครับบางทรงอ่ะเนี่ยแต่มันเลี้ยงเอาลูกมัน นี่ครับ เป็น บางคนก็มีตัวหนึ่งบางคนก็มีสองตัว บางคนก็มีสามตัว เป็นรวมกลุ่มกันบ้านบายลืมครับตำบลพระเจ้า เชียงขวัญ ร้อยเอ็ด ครับผมมาถ่ายให้เบิ่งว่าเพิ่นเลี้ยงงัว กลุ่มเนี่ยเพิ่นก็รายได้เพิ่นก็ดีนะครับสามเดือนสี่เดือนมันก็ได้ขาย บางคนนะได้พอมันมีลูกเพิ่นก็ขายลูกมัน ทั้งแม่ทั้งลูกก็ตกเข้าไปเหยียบ สี่ห้าหมื่นนะครับ นี่ครับมีงัวเจ้าเดียวมีเจ้ามีจักโตนะ
สี่
ตาม โอ้โอ้มีสี่โต ของเรามีสี่โตครับ ครับ อืม มันเจ้าหญ้ามาให้ครับมันเป็นเรื่องอยู่ในคอก ช่วงนี้ฝนตกหลายก็เลย จะจืดแน่คอกแต่เพิ่นใส่ปูนซีเมนต์ โอ้ของไฟของมันเอาหัว หญ้าก็มาให้ของไฟของมันกิน ครับเป็นผู้อื่นเพิ่นก็มาให้กินแล้ว เรามาสวย พากันไปใส่เบ็ดบ่ได้ปลาเลยพากันเกี่ยวหญ้ามาให้งัวนำ เอารถรถรถไอ้ซาเล้งนี่ไงได้ได้มือนึงไว้เจ้า
สองมือ
โอ้ได้สองมือ นะครับหญ้ามัน เพิ่นเฮ็ดคอกไว้เฮ็ดเฮ็ดอย่างดีเลย นั่นป้าหญ้าครับข้างหลังก็ป้าหญ้า อันสุมหญ้านะคือหญ้าหวานเด้อแม่นบ่ ทั้งพวก โอ้หญ้าหวาน นะครับ
ไป ได้เอาไป
เออวันนี้กลับ ไปแล้ว ผมก็ขอจบคลิปที่ลงเพียงแค่นี้นะครับ เชิญป่าข่าวสวัสดีครับ